สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตูนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ตูนก็จะมาพูดถึงเรื่อง หลักเขตที่ดิน ห้ามย้ายเอง ระวังโทษจำคุก สาม เดือน ปรับ สองพัน บาท หมุดหลักเขตที่ดิน ห้ามทำลาย หรือเคลื่อนย้าย ถอด ถอน หลักเขตโฉนดที่ดิน เมื่อเจ้าพนักงานได้จัดทำหลักหมายเขตที่ดิน หรือได้สร้างหมุดหลักฐานเพื่อการแผนที่ลงไว้ในที่ใด ห้ามมิให้ผู้หนึ่งผู้ใดนอกจากเจ้าหน้าที่ทำลาย ดัดแปลง เคลื่อนย้าย ถอดถอน หลักหมายเขต หรือหมุดหลักฐานเพื่อการแผนที่นั้นไปจากเดิม เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานที่ดิน หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา หกสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน มีความผิดต้องระวางโทษ ปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน หากพบเห็นหรือมีหลักฐานสามารถแจ้ง คอลเซ็นเตอร์ กรมที่ดิน โทร ศูนย์สอง หนึ่งสี่หนึ่ง ห้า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  ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง